กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะรถกระบะมือสองนะคะ พร้อมให้ท่านได้รับชมกันนะคะ รถกระบะคันนี้นะคะ เครื่อง สองจุดห้า ค่ะ รถปี ศูนย์สี่ นะคะ สวยเดิมพร้อมขับใช้งาน Isuzu D-Max Cab นะคะ เครื่อง สองจุดห้า SX ปี ศูนย์สี่ เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่น โลค่ะ รถสวยเดิมพร้อมใช้ได้เลยนะคะ เครื่องดี เกียร์ดี ภายในดูดี แอร์เย็น เบาะสวย ช่วงล่างแน่นๆ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ยางยังดีนะคะ เล่มชุดโอนมีครบค่ะ ราคาคันนี้นะคะเพียง หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมให้ท่านจับจองไปใช้งานได้เลยนะคะ จะวิ่งทางใกล้ทางไกลก็ไปกันได้ค่ะ และเครื่องยนต์ก็ประหยัดอัตราการเร่งก็ดีเยี่ยมด้วยนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบค่ะ เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน กิโลเมตร สนใจทักคุยโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ พิกัดดูรถอยู่แถวซอยวัดลาดปลาดุกพฤกษา สาม ซอย สิบ ค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดและช่องทางการติดต่อผู้ขายให้ท่านที่สนใจเรียบร้อยแล้ว ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ